ขอ โมทนาบุญกับเจ้าภาพลูกหลานโยมแม่ ทองสุขพันธมุย ได้บำเพ็ญกุศลวันนี้เป็นวันที่สอง อีกคืนหนึ่งพรุ่งนี้ เราจะได้ร่วมกันบำเพ็ญสวดมนต์ทำวัดเสร็จ ก็จะได้ สวด มาติกาวังสกุลสวดอภิธรรม ให้โยมแม่ แล้วก็ให้พวกเราได้ปลงธรรมสังเวชไปด้วยบทพระธรรม ให้ได้เกิด สติปัญญา งานศพนี้เป็นงานให้เกิดสติปัญญามากๆงานที่จะทำให้พวกเราได้ เรียนรู้ชีวิต หรือว่ามหาลัยชีวิตนี่คือความจริง สิ่งที่พวกเราหนีไม่พ้นพระพุทธองค์จึงอยากให้พวกเราเรียนรู้ว่า ความแก่เจ็บตายนี้เป็นสิ่งที่เราหนีไม่พ้น ในเมื่อมันหนีไม่พ้นแล้วก็ควรที่จะเรียนรู้ เมื่อทุกสิ่งใด หนีไม่พ้นสิ่งใดก็ควรที่จะเรียนรู้ให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง พวกเราผู้ มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัย ก็ควรที่จะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ให้มาก ไม่ว่าประเทศใดไม่ว่าศาสนาใด ความแก่เจ็บตายเนี่ยมีกับทุกศาสนา ไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าสัตว์ ทุกคนทุกสัตว์ทุกตัวอยู่ในโลกนี้จะต้องแก่เจ็บตาย จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ไม่ว่าใครจะนับถือศาสนาหรือไม่นับถือศาสนาก็ตาม สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของความเป็นจริงเรื่องธรรมดาธรรมชาติ ที่พวกเราจะต้องมา ทำความเข้าใจ เพราะงานศพนี้เป็นงานที่จะทำให้เราได้ พิจารณาความจริง ปลงธรรมสังเวชพิจารณาสังขาร สังขารคือร่างกายจิตใจในรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดแล้วหายไปมีแล้วหายไปมีแล้วดับไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป นะสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา เนี่ยพระพุทธเจ้าอยากให้พวกเราได้ให้พิจารณา ไม่ควรที่จะมายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราของเรา แต่ก่อนเนี่ย โยมแม่ทองสุขก็เป็นอย่างนี้ เป็นเหมือนพวกเรามาจำศีลกินข้าวอะไรเดินไปมาได้เหมือนกันพูดได้เหมือนกัน แต่พอท่านจากโลกนี้ไปแล้วปราศจากวิญญาณนอนแน่นิ่งอยู่ในโรงเย็น ไม่มี ความรู้สึกรู้สาอะไร นี่คือสิ่งที่เราจะเห็นว่าเกิดแล้วดับไปมีแล้วหายไป เกิดแล้วแก่เจ็บตายไปเป็นทุกข์ทนยาก เห็นไหมโยมแม่ทรมานเป็นทุกข์ โรคภัยไข้เจ็บของท่าน เป็นโรครูมาตอยด์ตั้ง20 กว่าปีสู้อดสู้ทน ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว พอระยะหลังมาเป็นโรคมะเร็ง ขั้นสุดท้าย ความไม่เที่ยงของสังขาร ความเป็นธรรมดาพระพุทธเจ้าว่าร่างกายนี้มันมีแต่รังของโรค มีอะไรก็เป็นทุกข์มีขาก็ทุกข์น้ำขา มีหูก็ทุกข์น้ำหูมีแขนก็ทุกข์น้ำแขนโรคหูโรคจมูกโรคลิ้นโรคกายโรค กระเพาะโรคตับโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคความดันโรคไทรอยด์สารพัดอยู่ในนี้เพราะว่าเป็นรังของโลก ร่างกายนี้ ให้พวกเราได้เห็นว่ามันเป็นรังของโลก ให้เบื่อให้หน่าย ให้เห็นว่า เป็นของไม่ยั่งยืนเป็นของไม่เที่ยงแท้ ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ได้ไม่เกิน100 ปี พวกเราก็จะต้องลำลาพาจากเป็นของมีอยู่ไม่จริง มีเป็นของแค่ชั่วคราวเนี่ย แต่มนุษย์ทั้งหลายก็มาถือว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นของเรา แบกโลกยึดโลกหลงโลกหลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส จนไม่ได้คิดถึงเรื่องเหล่านี้ มีน้อยนัก ที่คนจะระลึกถึงความแก่ความเจ็บตายเนี่ยอยู่เนืองๆ แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีแต่ละครั้ง แต่ละทุกลมหายใจ วันหนึ่งเราก็ไม่เคยระลึกถึงเรื่องความแก่ความเจ็บความตาย จริงไม่จริงลองพิจารณาเราก็ได้ มีแต่ผู้ที่จะเข้ามาสู่การปฏิบัติผู้ที่จะเข้าถึง ธรรมตอนนั้นที่จะพิจารณาเรื่องนี้ได้ ถ้าเรายังไม่ได้เข้าใจ ธรรมะยัง ไม่มีศรัทธาเท่าที่ควรก็จะไม่ สนใจเรื่องเหล่านี้ แต่จะพูดเรื่องตายเนี่ยอย่ามาพูดให้ฟัง มันเป็นเรื่องไม่ดีอย่ามาบอกหน้าเรื่องตายบ่อยากตายคือทางโลก ตรงกันข้ามพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านบอกให้เราระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก สำหรับพระพุทธองค์นั้นท่านบอกว่าเราระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก เห็นไหม มันต่างกันกับพวกเรา การระลึกถึงความตายนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าจะเป็นไปเพื่อความไม่ประมาท ระลึกถึงความแก่ความเจ็บความตายจะเป็นไปเพื่อความไม่ประมาท ไม่ประมาทว่าชีวิตเรายังหนุ่มยังสาวยังไม่แก่ง่ายยังไม่เจ็บง่ายยังไม่พลัดพรากง่ายยังไม่ตายง่าย มันจะได้เกิดความไม่ประมาท ในเมื่อไม่ประมาทแล้วมันก็จะทำความดีได้ไม่ยาก ถ้าเราเลิกถึงความตายจะทำความดีได้ง่ายมาก รู้แล้วว่ามันไม่เอาอะไรไปได้ โยมแม่ ทองสุขก็เอาอะไรไปไม่ได้ ไม่มีอะไรเอาไปได้เลยมีแต่บุญกุศลที่เราได้ทำไว้ เราได้ทำไว้ ของเราเอง ใครก็ทำให้ไม่ได้ลูกก็ทำให้ไม่ได้สามีก็ทำไม่ได้ญาติพี่น้องก็ทำให้ไม่ได้ เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่แล้วท่านก็ได้ทำโยมแม่มา กับโยมแม่ทองบ่อมาอยู่วัดนี้มานานหลายปีละ วันพระวันไม่พระก็มาอยู่ตลอด มา3 วัน 5 วัน 7 วันให้แม่ทองบ่อไปเฝ้า บ้านกับลูกสาว แม่แล้วท่าน รู้วาระของตนเองว่า มีโรคภัยไข้เจ็บรุมเร้าไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ท่านก็เร่งขวนขวาย มาจำศีลมาสะสมบุญมาให้ทานมาภาวนา เท่าที่ท่านทำได้ แม้แต่ทุกข์จะยากแม้แต่เจ็บป่วยท่านก็สู้กับเวทนาสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ มันเป็นอะไรที่ ท่านก็เตรียมตัวไว้ ก่อนที่จะจากอาตมาก็ไปเยี่ยมทั้งสองครั้งอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ ไปครั้งแรกก็กินข้าวได้อิ่มกินข้าวหลายๆลูกสาวนมนกป้อน ก็คิดว่าจะไม่ตายความรู้สึกอาตมาว่าโอ้กันแล้วกินข้าวหลายปานนี้บ่ตายง่ายเด้อว่า 2-3 มื้อโยมเมย์ท่องบอกว่าโทรมาอ้าวบัดบ่กินข้าวแล้วได้อาจารย์มาว่า ตาก็รับแล้วบ่ฮู้บ่รู้ง่วงแล้วอาศัยอาหารทั้งสายอย่างอ้าวมันก็สิสุดเร็ว ไปเยี่ยมครั้งที่สองเลยไม่รู้สึกมีแต่ลืมตาเบ้อๆหมอฉีดหมอ ใส่มอร์ฟีนให้ ก็มีแต่บอกว่าแม่ญาติพี่น้องมาเยี่ยมลูกก็บอกว่าแม่เอ้ยพี่น้องปองป่ายญาติธรรมมาเยี่ยม ก็มีแต่ลืมแล้วก็หลับแล้วก็พูดให้ฟัง ไม่ต้องกลัวเด้อโยมแม่ทองสุขเด้อ ไม่ต้องกลัว สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องเตรียมตัว อย่าห่วงหยัง แต่ไปที่แรกก็บอกห้ามห่วงหยังเด้อไม่ต้องห่วง บ่ต้องห่วงไผบ่ต้องห่วงลูกห่วงสามีห่วงพี่ห่วงน้อง บ่ต้องห่วงให้ปล่อยวางให้มันได้เบิดรักษาใจของเฮาให้มันได้ เมียนจิตเมียนใจให้มันได้ ลูกเต้าพี่น้องปองไปเขาสิเมียนให้ดอกคาบคิง อยากเอาไปใส่เขาก็สิเฮ็ดนำทำตาม นะ และแต่ใจนี่เฮาบ่มีผู้ใดเมียนให้เฮา นะไผก็สร้างบ่มีเมียน มีแต่เฮาน่ะสิรักษาเฮ็ดจั่งใดสิเข้าใจความจริง วาระจิตสุดท้าย ก่อนสิบ่ลมหายใจนี่เฮาสิมีสติดีบ่สิมี ความระลึกถึงบุญถึงกุศลถึงทานถึงศีลถึงภาวนาเฮาได้ บำเพ็ญมาบ่แล้วก็สิระลึกถึงธรรมะพระเจ้า เพิ่นบอกให้ปล่อยวางบ่ให้ยึดมั่นถือมั่น เฮ็ดจั่งใดเฮาสิเฮ็ดได้นี่ตรงนี้แหละที่พวกเฮาต้องมาเรียนรู้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้พวกเฮาแม่นสิรวยสิดีสิเจริญรุ่งเรืองหรือสิยากเกินปานใดมันก็ต้องได้เจอ ทุกคนนั่งอยู่ตรงนี้รวมทั้งอาตมาพระสงฆ์ จะต้องได้เจอกับสิ่งเหล่านี้คือความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพราก ในเมื่อมันหนีไม่พ้นพวกเราก็ควรที่จะหาวิธี ฝึกเตรียมตัว เตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้ง เตรียมแบงก์ก่อนออกจากเดินทางเตรียมจิตเตรียมใจก่อนจะพลัดพราก ฝึกให้มีสติทุกลมหายใจ ให้ระลึกถึงอยู่เนืองๆความแก่ความเจ็บความตายพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ระลึกอยู่เนืองๆประจำประจำ แล้วมันจะไม่กลัว เวลาความตายมาถึงเวลาความแก่ความเจ็บความพลัดพรากมาถึงมันจะไม่กลัวมันจะบรรเทาความเศร้าโศกได้มาก ถ้าเราทำสติปัญญาได้อย่าง แก่กล้ามันก็จะตัดความเศร้าโศกนั้นได้ เพราะถือว่าเป็นธรรมดา ธรรมดาของธรรมชาติธรรมดาของสัจธรรม จะนับถือศาสนาหรือไม่นับถือศาสนาจะเข้าวัดไม่เข้าวัดจะถือศาสนาไหนความแก่ความเจ็บความตายก็ครอบงำสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็เป็นทุกข์เหมือนกัน ศาสนาอื่นก็ทุกข์เพราะแก่เจ็บตาย ไม่ว่าศาสนาไหนก็ทุกข์เรื่องเหล่านี้ ทุรนทุราย พุทธศาสนาคือคำสอนพุทธเนี่ยสอนให้เราให้มันอยู่เหนือ ความแก่ความเจ็บความตาย สอนให้เรารู้วิธีที่จะไม่เป็นทุกข์กับความแก่ความเจ็บความตาย นี่คือพุทธศาสนาคือคำสอนพุทธเจ้า ท่านสอนให้เรารู้วิธีดับทุกข์ ให้มันแก่มันเจ็บมันตายเฉพาะชาตินี้ ให้เพราะชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายพระพุทธเจ้าบอกพวกเรา แต่พวกเราไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมถ้าเราไม่สนใจ ท่านเรียนท่านสอนวิชาดับทุกข์วิธีที่ให้มันไม่ต้องมาทุกข์ ก็คือมีสติ มีสมาธิมีปัญญา เข้าใจในความเป็นจริง แล้วก็ปล่อยวาง แก่ก็ยอมรับว่าแก่เจ็บก็ยอมรับว่าเจ็บตายก็ยอมรับว่าตาย ความจริงที่เราต้องมาเรียนรู้แล้วก็ยอมรับแล้วก็ปล่อยวางให้มันได้ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านไม่กลัวท่านไม่เป็นทุกข์กับความแก่ความเจ็บความตาย มันเป็นไปตามธรรมดา ท่านไม่อยากอยู่แล้วก็ไม่อยากตาย เราพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ รอเวลาเหมือนในลูกจ้างทำงาน5 โมง 6 โมงก็เลิก เปรียบเทียบ ท่านเปรียบว่าพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เนี่ยไม่อยากอยู่แล้วก็ไม่อยากตาย คือรอเวลาให้มันหมดอายุขัยตามเท่าที่จะทำได้ เหมือนลูกจ้างทำงานครบ5 โมง 6 โมงก็เลิก อายุเท่าไหนก็ทำนั่น ไม่ไปยินดีในอายุ จะยืนจะไม่ยืนก็สุดแล้วแต่ เพราะจิตของท่านมันอยู่เหนือละ เหนือความทุกข์ความสุขเหนือความแก่ความเจ็บความตาย มีสติปัญญาเข้าไปเห็นอย่างแจ่มแจ้งเข้าไปรู้ว่านี่ความเป็นทุกข์นะร่างกายนี้ ถ้ายึดทันทีก็ทุกข์ทันทีแบกทันทีก็ทุกข์ทันที ปลงไม่ได้ก็ทุกข์ทันที ท่านจึงสอนให้พวกเราว่าให้มีสติให้มีปัญญา เห็นตามความเป็นจริง เห็นอะไรก็เห็นอันนี้แหละเห็นความไม่เที่ยงของสังขาร เห็นความเป็นทุกข์เห็นความเป็นอนัตตา ให้พวกเราได้พิจารณา สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าสอนได้มากที่สุด คำสอนของพระพุทธองค์ 84,000 พระธรรมขันธ์รวมอยู่มาย่อมาแค่ให้รู้ทุกข์แล้วก็รู้ความดับทุกข์ เท่านั้น สอนให้พวกเรารู้ทุกข์ เกิดมาเนี่ยเรารู้ไหมทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ความพลัดพรากเป็นทุกข์ ความโศกเศร้าพิไรรำพันความไม่ได้ดังอกดังใจเป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั้นเป็นทุกข์ ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ อุปาทานก็คือความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้า หากอง รูปนั่งอยู่นี่เวทนาความรู้สึก สุขทุกข์นี่ เอาไปยึดสัญญาความจำเอาเข้าไปยึดสังขารความปรุงแต่งเอาไปยึด วิญญาณความรู้เข้าไปยึด ในขันธ์ห้ามันก็เลยทุกข์พระพุทธเจ้าบัดบอกเข้าบัด ให้รู้ทันมันบ่ให้เขาไปยึดมั่นถือมั่นให้มีสติ รู้เฉยรู้ว่าง ทำหน้าที่มันไป เบิ่งแยงมันไป ให้กินดีปานใดมันก็สิตายนอนดีปานใดมันก็สิตายเสพสุข ในรูปรสกลิ่นเสียงปานใดมันก็ต้องแก่เจ็บตายมื้อนึง พระพุทธองค์จึงอยากให้พวกเรา จะอยู่อย่ามีอย่าจนอย่าอะไรก็ตามอย่าให้ลืมความตาย นะอยากร่ำอยากรวยก็ตามก็อย่าลืมความตายอยากสวยอยากงามแต่ก็อย่าลืมความตาย ว่าชีวิต หนึ่งจะต้องวันหนึ่งจะต้องจากโลกนี้ไป ไม่ช้าก็เร็ว จะตายช้าตายเร็วก็ตายเหมือนกันแก่ช้าแก่เร็วก็แก่เหมือนกันเจ็บช้าเจ็บเร็วก็เจ็บเหมือนกัน นี่สิ่งที่พวกเราจะต้องมา ให้จิตดวงนี้มันยอมรับให้ได้มันวางมันปลงให้ได้ นะมางานศพ โยมแม่ทองสุขเนี่ยให้พวกเราได้กำไรอย่าให้ได้มันขาดทุน ยิ่งมาอยู่วัดเราก็ยิ่งปลอดภัยเป็นงานศพที่สงบปลอด อบายมุขปลอดเหล้าปลอดการพนัน ปลอดการที่จะฆ่าเอาสัตว์มาฆ่า มีแต่ทำให้มันได้บุญจริงๆเนี่ยกุศลจริงๆลูกหลานที่ไม่เคยมาวัดก็ได้มาวัดไม่เคยฟังธรรมก็จะได้ฟังธรรม เพราะเป็นลูกเป็นหลานของโยมแม่ทองสุขญาติพี่น้อง ก็จะได้เห็นคุณค่าของว่า ของพระธรรมของพระศาสนา ท่านมาอยู่ตรงนี้ ท่านปรารถนาอยากจะสงบอยากให้เป็นงานบุญงานศพที่สงบ เต็มไปด้วยความดีเต็มไปด้วยความบุญคือกุศลจริงๆ พ่อขาวแม่ขาวนั่งอยู่นี่ล้วนแต่เป็นญาติธรรมรู้จักกัน พี่น้องบ้านบ่อน้องเขียนมาช่วยทำครัวทำอาหารโดยไม่ได้ต้อง ว่าจ้างอะไร มาอาตมาบอกพวกเราเอาบุญอย่างเดียว ไม่ได้หวังมีแต่ทำให้โยมแม่ ให้เกิดประโยชน์คุณค่าพี่น้องแขกไปไทยมา ให้ได้รับประทานอาหารได้กินดื่มน้ำไม่ได้มี ให้อยู่สบาย ให้ได้เห็นว่า ให้เห็นคุณค่าว่า ทำให้มันง่ายก็ง่ายทำพิธีกรรม ให้มันเกิดคุณเกิดค่า คนตาย แล้วผู้ยังมีชีวิตลูกหลานก็ได้รู้จักคุณค่าของการทำบุญของการทำความดีของการบำเพ็ญ ถ้าเราไปอยู่ทางโลกมันถ้าเอาไปไว้บ้านมัน ผู้นี้บอกยังสั่นผู้นี้บอกยังสี่ ในบ้านในเมืองผู้นึงอยากเหล่าผู้นึงอยากฆ่าผู้นั้นพองี้คิดไม่จานว่าโซว่ากันต่างคนต่างมีความเห็น ไม่ลงรอยกัน เพราะอะไรมันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่บ้านไหนบ้านไหนเมืองไหนก็เป็นอย่างนั้น มา มันก็เลย ไม่รู้จะเชื่อใคร แล้วก็ทำไปตามประเพณี ที่จะให้มันปลอดอบายมุขปลอดเหล้าปลอด การพนันปลอดเอาสัตว์มาฆ่ามันยากมากๆในหมู่บ้านชุมชน อาตมาไปไหนก็ตามจะบอกอยู่ตลอดในงานศพถ้าอาตมาได้ไปเป็นประธานสงฆ์ จะพูดให้ฟังอยากให้ทางบ้านชาวบ้านชาวเมืองได้พากันได้ คณะกรรมการหมู่บ้านได้รู้จัก เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม ปฏิรูปประเพณีที่มันสืบๆกันมาแล้วมัน ไม่เกิดคุณเกิดค่าเกิดประโยชน์อะไร มันทำได้ยากแต่ก็เอาคนที่มี บุญมีศรัทธา บ้านหนึ่งหลังหนึ่งก็ยังดีในหมู่บ้านหนึ่ง ที่จะปฏิรูปทวนกระแสเหมือนเจ้าแม่ทองสุก ก็มีแต่ญาติธรรมเราเท่านั้นที่มานี่ฟังรู้ออกเข้าใจที่มาโยตมาอาตมาบอกว่าใคร ที่เป็นญาติธรรมมานี้ใครอยากจะมาเผาศพมาให้อาตมาทำให้ ไม่มีปัญหา อาตมาก็ไม่ได้คิดว่าแม่ทองสุกแกตายเร็วเหมือนกัน กับแกก็พูดแต่มีแต่พูดหยอกๆแก นั่นก็คือความ ที่เรา ได้มาอยู่ร่วมกัน ก็เลยทำอยู่แม่ทองบ่อพ่อบ้านลูกหลานพี่น้องก็ทำไม่สมปรารถนาของท่าน พี่น้องมาเห็นก็จะได้รู้สึกว่า มันต่างกันกับอยู่ในบ้าน ความสงบ มันเป็นบุญเป็นกุศลถ้ามันความวุ่นวายล่ะไม่เป็นบุญกุศล เงียบสงบพ่อขาวแม่ขาวก็ทำวัดสวดมนต์เป็นปกติ นอนเฝ้าโยมเมอยู่นี่โยมเมทั้งหลายมาเป็นหมู่กัน มีแต่ญาติธรรมไง อบอุ่นคืออย่างโยมเม มวลในศีลในธรรมพิจารณาสังขารเดินจงกรมนั่งสมาธิ ว่าเราก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน ไม่ล่วงความเป็นอย่างนี้ไปได้ มันยิ่งเห็นคุณค่าของพระธรรม คำสอนพระพุทธเจ้า ขาเป็นคือโยมแม่ทองสูงนี่สิเฮ็ดจังไดเนาะเนาะสิเตรียมตัวได้บ่ สิมีสติ สิมี ธรรมะพุทธเจ้าพอสิปล่อยวางได้เบิดบ่ นี่ซึ่งสำคัญนี่พวกเฮาโยมพ่อโยมแม่ อยากให้เป็นจังซั่น โยมพ่อโยมแม่นั่งอยู่นี่ซุมญาติธรรมเฮา ผู้ใดอยากเฮ็ดคือแม่ทองสุขบ่ได้มีปัญหาอาตมายินดี ยินดีทำให้ เพราะอยากให้ มันเป็นงานที่มี คุณมีค่ากับจิตกับใจ งานบำเพ็ญกุศลที่มันมีค่าที่ไม่มีเหล้าไม่มีมหรสพไม่มีการพนัน ไม่มีการมาฆ่าสัตว์ ตัวใดมันตายไปซื้อเอามาเฮ็ดมาเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง ได้เข้าใจธรรมะได้ฟังธรรมได้สวดแล้วก็ได้ปลงธรรมสังเวชไปด้วย อย่างน้อยๆก็อาจจะได้คนหนึ่ง พี่น้องลูกหลานของแม่ทองสุขอาจจะได้คิดว่าโอ้ทำอย่างนี้ มันรู้สึกว่า มันเรียบง่ายสงบน่าอยากเป็นอย่างนี้ แต่ประเพณีในหมู่บ้านในหมู่มันยาก แขกผู้มีเกียรติมาเยอะๆเนี่ยยากที่จะทำได้ที่จะไม่นั่นที่จะไม่มีเหล้าไม่มีการ ฆ่าการพนัน สิ่งเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับเจ้าภาพจะหนักแน่น แต่มันยากสังคมพาไป ตกเป็นทาสสังคมบริโภคสังคม สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องทวนกระแส อาตมาพามาทวนกระแส นะโลกเขาเป็นเขาจะไปยังไงก็ช่างเขาคนหมู่มากว่าดีเราก็ไม่ต้องว่าไปว่าดีเหมือนเขาเหมือนกัน กินเหล้าดีเล่นการพนันดีฆ่าสัตว์ดีเขาจะว่าเราไม่ต้องไป เขาคนหมดโลกจะว่าดีเราก็ไม่ต้องไปว่าดีกับเขา ให้มีจุดยืนของเรา ให้มันเห็นคุณค่า ยิ่งจะให้มันเข้าถึงธรรมมันก็ยิ่งต้องปฏิบัติให้มาก หลวงพ่อโยมแม่พี่น้องญาติธรรมพระสงฆ์อยู่นี่วัดดอนกูล ไม่มีออกพรรษาเข้าพรรษาปฏิบัติธรรมทุกวัน วันพระไม่ว่าออกพรรษาเข้าพรรษาญาติโยมมาจำศีลอยู่นี้ตลอด แม้ไม่ใช่วันพระญาติโยมก็มา พี่น้องมาตลอดได้เปิดตลอด24ชั่วโมง จะมาจำศีล5วัน10วันคือเปิดตลอดปีไม่มีวันไหนไม่ได้ยินดีต้อนรับพี่น้องมา แม้ที่อยู่ของเราจะยังไม่มากแต่มันก็พอจะอยู่ได้ ค่อยเป็นค่อยไป แต่สำคัญคือเราจะปฏิบัติทุกวัน อย่างน้อยนี่สวดมนต์ภาวนาเช้าเย็น ได้พิจารณาธรรม ได้เห็นมันเห็นว่าชีวิตสุดท้ายแล้วเนี่ย เอาอะไรไปไม่ได้เอาแม่ทองสุขเอาอะไรไปไม่ได้สร้าง บ้านสร้างเรือนสร้างที่การงานสร้างอพาร์ตเมนต์ท่านก็เอาไปไม่ได้ก็ฝากไว้ให้ลูกให้สามี ทรัพย์บาทเดียวก็ไปไม่ได้แต่ท่านได้ฝังไว้แล้ว ก่อนที่ยังไม่ตายฝังไว้ในทานในศีลในภาวนาแล้ว นี่จะเป็นทรัพย์ ของโยมแม่ตลอดไป โจรเอาลักไปไม่ได้พระพุทธเจ้าว่าคือฝังไว้ ในทานในศีลในภาวนา นี่คือขุมทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ทรัพย์ภายใน อันนั้นอยากให้ลูกหลานแขกผู้มีเกียรติของโยมแม่ทองสุขได้เข้าใจ ที่เราได้มาร่วมงานโยมพ่อโยมแม่ญาติธรรมอยู่นี้เข้าใจดีว่าอยู่ตรงนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ มีแต่อยากจะพัฒนา ให้พวกเราได้ไม่ประมาท เพิ่มขึ้นมีสติปัญญาเพิ่มขึ้นให้มันเข้าถึงธรรมให้มากขึ้น มันจะได้มีความสุข ความสุขสงบร่มเย็นจะเกิดขึ้นไม่ยาก ใครเข้ามาในวัดดอนกู่เห็นภาพแห่งความสงบ เห็นแม่ชีแม่ขาวพระสงฆ์เดินจงกรมนั่งสมาธิโยมแม่ขาวนั่งสงบ มันเป็นภาพแห่งบุญที่มันหาได้ยาก ส่วนมากมันมีแต่ภาพวุ่นวาย ไปวัดไปอะไรก็วุ่นวาย มีแต่ความสนุกสนานเป็นใหญ่ จะหาความสงบไม่ค่อยมี พวกเรา ให้เป็นทางเลือก ทางเลือกสำหรับคนชอบอย่างนี้ อาตมาก็ต้องการอย่างนี้ อยากให้โยมพ่อโยมแม่ได้เข้าใจศีลนำ คำสอนพุทธเจ้าท่านสอนยังไง วาระสุดท้ายแล้ว ตั้งสติให้ดี จะปล่อยวางได้ขนาดไหนจะมีสติปัญญาก็ขึ้นอยู่กับเราไม่ประมาท เตรียมตัวไว้ทุกเวลาทุกวันทุกลมหายใจ อันนั้นฝากไว้ สมควรใจเวลา ขอโมทนาสาธุเดบุญหลายๆลูกหลานเจ้าภาพโยมแม่ทองสุขขอบุญกุศลส่วนนี้ไปถึงโยมแม่ทองสุขพันธมุยข้ามีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป และบุญกุศลส่วนนี้ก็ขอให้สะท้อนย้อนกลับมาปกปักรักษาผู้เป็นลูกเป็นหลานเป็นสามีเป็นพี่เป็นน้องของโยมแม่ทองสุขตลอดถึงญาติธรรมพี่น้องทุกคนที่มาร่วมงาน ให้มีแต่ความสุขความเจริญโชคดีมีชัยโชคลาภร่ำรวยแคล้วคลาดปลอดภัย มีอายุวรรณะสุขภาระปฏิภาณธนาสารสมบัติเจริญในศีลในธรรม ในดวงตาเห็นธรรมโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
เตรียมน้ำกรวดเด้อใครมีน้ำแผ่บุญกุศลเอาแก่กิจจากใจ อุทิศให้โยมแม่ทองสุข หันธรรมยังสามัญญาอนุโมทนาคาทายโยพนามาเส ยะถาบ
ยะ ถา วาริวหา
ริวหาปุระ
ปุราป
ปริปุเรนติสา
ริปุเรนติสาคา
คารา
รา
ห่วงน้ำที่เต็ม
ห่วงน้ำที่เต็มย่อมอย่างสมุทรสา
ย่อมยัง สมุทรสาคร
ครให้บริบูรณ์ได้ทันใด
ให้บ ริบูรณ์ได้ชั้นใด
เอ
เอวะเมวะอิโต
วะเมวะ โต ทินั
ทินังเป
งเปตานังอุป
ตานังอุป กัปปติ
กัปปติ
ทานที่ท่านอุทิศให้แล้ว
ทานที่ทานอุทิศให้แล้ว
แต่โลกนี้
แต่โลกนี้
ย่อมสำเร็จ
สำเร็จประโยชน์แก่
ประโยชน์แก่ผู้ที่ละ
ผู้ที่ลาโลกนี้ไป
โลกนี้ไปแล้วได้
แล้ว ได้ฉันนั้
ฉันนั้น อิ จิตังปฏิทังตุมหัง ขอ อิทธผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้ว ขิปปเมวะสเมจันตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มานิโชติระโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดี สัพเพติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราญไป สัมภโรโค วินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน
สุขี
ทีฆายุโกภวา ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขังพรังธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขภระย่อมเจริญเจบุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพะธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพะสังฆา นุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระ ทั้งปวงสัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
เรากราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขา โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ